สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อ ข้อความพิเศษด่วนถึงคุณตอนนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ามีพลังงานของ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้บ้างนะคะ The Chariot Seven of Pentacles Four of Cups Seven of Swords เอ้ย ถูก Four of Swords ขอโทษค่ะ The Wheel of Fortune The Devil Ten of Pentacles Wow The Hermit Temperance และ Ace of Pentacles มีพลังงานของชาวธาตุดิน พฤษภกันย์มังกร ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก นะคะ แล้วก็ธาตุลมเมถุนตุลกุม เดี๋ยวเฟิร์สจะพูดถึง energy ของคุณปัจจุบันก่อนเนาะ หรือว่า energy ของคุณในตอนนี้นะคะ รู้สึกว่าเหมือนคุณจะมี ความที่เหมือนเนี่ย มันจะมีเหมือนความคิดหรือยึดติดอะไรบางสิ่งบางกับบางสิ่งบางอย่างอยู่ หรือเปล่า ซึ่งเหมือนแบบคุณเหมือนอาจจะอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนยัง ตกอยู่ในห้วง ตกอยู่ในภวังค์ของความคิด มีความที่คิดหรือยึดติดกับอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ ยังไม่สามารถปล่อยได้ก็ได้นะคะ หรือบางคนพยายามที่จะไม่ยึดติด พยายามปล่อยวางนะคะ แล้วก็มีคนที่ energy แบบเหมือนช่วงนี้มีความที่มันแบบเบื่อเบื่อท้อท้อ เบื่อหน่าย เหงาเหงาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นจะบอกว่าเหมือนช่วงเวลาเนี้ยค่ะของคุณอ่ะเหมือนเป็นช่วงที่กลับมาอยู่กับตัวเอง มีการกลับมาอยู่กับตัวเอง บางคนปลีกวิเวกเนาะ จากความวุ่นวายต่างๆนานา มีการกลับมามันเป็นช่วงเวลาของการพักผ่อนนะคะ เฟิร์สมองว่า4ดาบขึ้นมานี้คือเป็นช่วงเวลาของการพักผ่อน เป็นช่วงเวลาของการกลับมาเยียวยา จิตวิญญาณเยียวยาใจของตัวเองนะคะ เป็นช่วงฟื้นฟู ช่วงพักผ่อน บางคนอาจจะรู้สึกเบื่อมันเป็นช่วงเวลาพักผ่อนเนาะ เหมือนแบบคุณรู้สึกว่าคุณพักจนเบื่อแล้ว เหงา ตอนนี้มันแบบมันเหงาไม่มีอะไรทำ มันช่างน่าเบื่อเหลือเกินชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ อยากให้รู้ไว้ว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้น บางพลังงานนะคะ จะมีการเดินทาง ให้เตรียมตัวให้ดีๆ อาจจะมีการเดินทางเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็ ไพ่อยากจะบอกว่าสิ่งที่ คุณได้ ทำหรือได้สร้างนะคะกำลังจะ ผลิดอกออกใบผลิดอกออกผลแล้วก็ได้นะคะ เหมือนแบบว่าสมมติใครที่ลงทุนอะไรไปก็ตามอะค่ะ มันเริ่มแล้วเริ่มแบบเห็นกำไรเห็นแบบผลแล้วนะคะ หรือใครที่ปฏิบัติหรือมีการที่ ยกระดับจิตวิญญาณ มีการพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณก็ได้ เนี่ยมันจะเริ่มเนี่ยเราคุณเหมือนมีเริ่มเข้าใจอะไรมากขึ้น เริ่มสมดุล มีการปรับสมดุลในชีวิต สมดุลภายใน สมดุลภายนอกนะคะ แล้วก็วกมาเรื่องทางกายภาพหน่อยเนาะ สิ่งที่คุณได้ทำไปนะคะ เนี่ย ผลมันออกมาคือมีความมั่นคงแน่นอน มีความมั่นคงมั่งคั่งในชีวิต คือ10เหรียญเนี่ยคือความอุดมสมบูรณ์ ความมั่นคง ความมั่งคั่งนะคะ เพียบพร้อมก็ได้นะคะ ก็ มันจะเกิดขึ้นแน่นอน แล้วก็ เหมือนจะเป็นช่วงเวลาแห่งโชคชะตาของคุณแล้ว โชคชะตาฟ้าเปิดแล้วนะคะ เร็วๆนี้คุณอาจจะได้รับลาภลอยก็ได้ มีคนนำสิ่งของมาให้ก็ได้นะคะ หรือ ใครที่เนี่ยเหมือนดูเหมือนว่า จะมี บางคนนะ อาจจะซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้ก็ได้นะคะ สักใบสองใบไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่ามีโอกาสเนี่ยมีดวงโชคลาภขึ้นมาเนี่ย Wheel of Fortune มีโชคลาภไม่รู้ว่า เลขอะไรอะไรเงี้ย คนอาจจะบางคนจะได้เลขดีๆมาจากความฝันก็ได้นะคะ จากอะไรต่างๆนานาก็ได้ หรือเป็นโชคจาก เป็นโชคลาภจากแบบการทำงานก็ได้ คุณอาจจะได้โบนัสหรือได้ทำอะไรสักอย่าง หรือมีการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตก็ได้นะคะ เหมือนแบบว่า อันนี้เกี่ยวกับการได้รับสิ่งใหม่ๆ ได้รับโอกาสใหม่ๆ ทางการเงินก็ได้ มีแบบโอกาสทางด้านเรื่องการงานก็ได้นะคะ เหมือนเป็นช่วงของฟ้าเปิดแล้ว โชคชะตาฟ้าลิขิตเปิดแล้ว เดี๋ยวเฟิร์สลองเปิดเพิ่มสิว่า ข้อความด่วนพิเศษคืออะไร เหมือนตอนเนี้ยเฟิร์สมันมีขึ้นมาเนาะ I Devil ขึ้นมานะคะ เกี่ยวกับ เนี่ยที่เห็นหลักๆเลยเหมือนแบบว่าเกี่ยวกับความคิด ยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ อยากให้คุณ ปล่อยวาง ถ้าปล่อยวางได้ เหมือนพยายามค่อยๆเฝ้ามองดูไปว่าอะไรทำไมคุณถึงยึดติดในสิ่งนั้น แล้วมันเกิดประโยชน์ไหม หรือทำให้คุณเป็นทุกข์มากกว่าเดิมนะคะ แต่สุดท้ายแล้วคุณจะเคลียร์ได้ พวกอัตตาอีโก้ ตัวตนอะไรต่างๆ นานา ค่อยๆ ปลดไปทีละเรื่อง เดี๋ยวคุณจะเริ่มเข้าใจอะไรมากขึ้นนะคะ หลังจากที่กลับมาอยู่กับตัวเอง ลองฟังสัญชาตญาณ เดี๋ยวจะมีทรายมีสัญญาณ ไม่ว่าจะเป็นจากสื่อ จากเพลง หรืออะไรก็ตาม ข้อมูลต่างๆ ทั้งหน้า Facebook YouTube หรืออาจจะเป็นคลิป อ่านไพ่นี้ก็ได้ หรือคลิปอ่านไพ่ อื่นๆก็ได้นะคะ ก็จะมีสัญญาณบอกอะไร จะมี keyword สำคัญที่คุณจะจับได้ จะมีปิ๊ง มันจะมีปิ๊งแวบขึ้นมาในหัวก็ได้นะคะ แล้วก็จะบอกว่าตอนนี้คุณอยู่ในเส้นทางเนาะ หลายๆคนอยู่ในเส้นทางแล้ว คุณอยู่ในเส้นทางแล้ว คุณอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องแล้วนะคะ ให้มุ่งหน้าต่อไปไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือ ให้มุ่งหน้าต่อไป คุณอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง แล้วมันดีสำหรับตัวคุณมันมีการที่คุณจะได้ยกระดับจิตวิญญาณ แล้วได้พัฒนาเติบโตทางด้านจิตวิญญาณไปขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆ และสำหรับใครที่รู้สึกว่าเหมือนคุณอยู่ในเส้นทางนี้คนเดียว อยากจะบอกว่า มาจอยกันในกลุ่มก็ได้เฟิร์สมีกลุ่มเส้นทางการตื่นรู้นะคะ ก็มาเข้ามาเรียนรู้ด้วยกัน ไม่มีใครตัดสินใครทั้งนั้นนะคะ ในกลุ่มเหมือนเป็นครอบครัวเป็นเพื่อนกัน มีอะไรมาแชร์กันได้ทุกสิ่งทุกๆอย่าง หรืออยากจะถามอะไรสงสัยในเรื่องอะไรนะคะ พิมพ์ถามไว้ในกลุ่มก็ได้เฟิร์สทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ข้างล่างคลิปนะคะ ก็ add ไลน์แล้วก็ทักเฟิร์สมาได้เลย เดี๋ยวเฟิร์สดึงเข้ากลุ่มนะคะ ก็ขอให้เปิดใจนะคะ แล้วก็ อาจจะมีการแจ้งเตือนอะไรหลายๆอย่าง มันแบบว่าแจ้งเตือนเยอะหน่อยนะคะ ก็ปิดแจ้งเตือนได้นะคะสำหรับเวลาไหนที่รู้สึกว่าทำงานหรือไม่ว่างนะคะ ก็ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเฟิร์สเมื่อกี้เฟิร์สจะพูดอะไรนะลืมแหละ อ๋อจะเปิดไพ่เพิ่ม ข้อความด่วนพิเศษ King of Swords Death and Rebirth High Priestess Ten of Swords King of Pentacles เหมือน ไอสิ่งต่างๆ หรือเรื่องเนี่ยมันมีการที่จะต้องจบในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเพื่อเริ่มต้นใหม่ หรือคุณเหมือนได้ rebirth แล้วได้เกิดแล้วเหมือนตอนนี้คุณเป็นคนใหม่แล้ว เหมือนมีการเกิดใหม่ การเริ่มต้นใหม่ในชีวิตแล้ว แล้วคุณเริ่มเข้าใจแล้วเหมือนมองทะลุปุโป่งอ่ะคุณมองทะลุปุโป่งมองรู้แล้วอาจจะรู้แล้วก็ได้ว่าคุณเกิดมาทำอะไร คุณมายังโลกนี้เพื่ออะไรอะไรเงี้ยบางคนรู้แล้วเนาะแล้วก็หลายๆคนเนาะมีการทำสมาธินะคะเป็นเนี่ยไพ่ใบนี้คือคนที่มีเซนส์มีสัญชาตญาณ มี เป็นคนที่มีลางสังหรณ์แม่นยำก็ได้นะคะแล้วก็เหมือนได้ทำจากที่คุณได้ทำสมาธิหรือการที่ยกระดับจิตขึ้นมาเรื่อยๆค่ะมันจะมีการเหมือนคุณได้เริ่มเชื่อมต่อกับพลังจักรวาลแล้วนะคะ เริ่มเชื่อมต่อพลังจักรวาลได้อย่างเสถียรแล้ว ก็ขอให้ clear energy clear energy เนี่ยความเบื่อหน่ายความท้อเนี่ยตรงนี้มันก็เป็นพลังงานลบมันสามารถบล็อกสิ่งดีๆเข้ามาคืออยากให้คุณมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆถ้าเกิดรู้สึกเบื่อลองหาอะไรทำนะคะไปพักผ่อนอยู่กับธรรมชาติไป grounding หรือ ฟังเพลงเปิดเพลงสมมุติว่ารู้สึกแบบแย่ๆขึ้นมาเปิดเพลงหาเพลงดีๆหาพอดแคสต์หรือทำอะไรก็ได้ลองเปิดเพลงเต้นในห้องคนเดียวก็ได้ค่ะตรงนี้ก็จะช่วยเหมือนแบบว่า healing บางคนแบบมี ใช้เสียงเพลง healing ก็ได้นะเฟิร์สเนี่ยคนนึงใช้เสียงเพลงช่วยได้มากๆเลยแล้วก็ ใบนี้หมายถึงการเติบโต การเติบโตทางจิตวิญญาณ หรืออีกในแง่มุมหนึ่งก็คือความเจ็บปวดมันได้จบลงแล้วนะคะ ตอนนี้คุณ rebirth แล้ว คุณเริ่มต้นใหม่ คุณมีการเกิดใหม่แล้ว ลอกคราบ คุณตื่นรู้มากขึ้นนะคะ แล้วก็พยายามสมดุลในทั้งภายในและภายนอกเป็นอย่างดี นะคะ แล้วก็ส่วน ใบนี้เนาะKing of Swords กับ Pentacle คือ มันจะเป็นคนละเขาเรียกว่าอะไรอะ คนละบุคลิกเลย อันนี้ก็จะมีแบบ feel มาดๆเข้มๆเป็นคนที่แบบเด็ดขาด กล้าคิดกล้าพูดกล้าตัดสินใจกล้าทำหรืออาจจะมีอีโก้นิดๆนะคะ ตรงเนี้ย มันตรงขึ้นมากับ The Devil เลย อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอัตตา อีโก้ต่างๆนะคะ พอเข้าเขาเรียกว่าอะไรอะ อาจจะเกี่ยวกับความยึดถือยึดมั่นในตัวตน ยึดติดหรือความกลัวความอะไรได้ต่างๆ แต่ว่าเนี่ยพอใบนี้ขึ้นมาเนาะมันบ่งบอกถึงเกี่ยวกับเหมือน ก่อนหน้านี้จริงๆแล้วตัวตนของคุณอะ เป็นคนที่ใจดี เป็นคนที่ยิ้มง่าย เป็นคนที่เปิดใจรับทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนที่แบบเนี่ยอารมณ์ดีอะมีความสุข มีความมั่นคงทางด้านจิตใจนะคะ แล้วก็เนี่ยมันจะเริ่มมั่นคงทางด้านเรื่อง ของทางกายภาพมากขึ้นด้วยนะคะ ใบนี้ แล้วก็ เนี่ยให้คุณเหมือนละอีโก้ละอัตตาตัวตนละตัวตนเก่าๆไปอะไรที่รู้สึกว่าตัวเองยึดติดหรือยึดถือยึดมั่นในตัวตนนะคะ ค่อยๆปลดไปทุกคนในที่เข้ามาดูคลิปเฟิร์สในคลิปนี้ เฟิร์สคิดว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วก็จะค่อยๆพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณไปเรื่อยๆนะคะ เปิดใจรับกับทุกสิ่งทุกอย่าง ค่อยๆละไปทีละอย่าง เพราะว่า จิตเดิมแท้จิตตั้งต้นของเราค่ะ ทุกๆคนนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจที่ดีนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะ ใครที่ สนใจเข้ากลุ่มนะคะ ทักเฟิร์สมาได้เลย เข้ามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน เฟิร์สก็เพิ่งเข้ากลุ่มนี้ได้ไม่นานเหมือนกันนะคะ ก็มาพูดคุยสนุกๆกันมาแชร์ประสบการณ์การตื่นรู้ก็ได้ หรืออยากจะมาเรียนรู้เฝ้าดูสังเกตการหาข้อมูลต่างๆ เพิ่มเติมหาเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ในกลุ่มเรายินดีต้อนรับนะคะ ก็ ขอจบการอ่านไพ่คลิป random เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ ทุกคนคะเฟิร์สขออภัยค่ะ ขอต่ออีกนิดนึง เดี๋ยวเฟิร์สจะเปิดเป็น spiritual card นะคะ เกี่ยวกับ ข้อความนะคะ message ที่ message ด่วนจริงๆจะเปิดอันนี้แหละ แต่ลืม พูดเยอะจนลืมเลย ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า ข้อความด่วนนะคะ มีข้อความพิเศษด่วนอะไรถึงคุณนะคะ ไพ่ spiritual card ไพ่จิตวิญญาณเนาะ อย่าผลักไสความทุกข์ที่เธอกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ เพราะมันกำลังจะทำให้เธอเติบโตทางจิตวิญญาณ นี่ไม่ใช่เวลาที่เธอจะมายอมแพ้นะ เดินหน้าต่อไปเธอมาถูกทางแล้ว เนี่ย อุ๊ย แอบขนลุกเลยเนี่ย มันตรงกับใบนี้เลยThe Chariot ใบนี้คือคุณมาถูกทางแล้ว คุณอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องแล้วนะคะ มุ่งหน้าต่อไปนะคะ ได้เวลาเปลี่ยนอาชีพแล้ว ลุยเลยโอกาสที่จะได้แสดง ลุยเลยโอกาสที่จะได้แสดงฝีมือมาถึงแล้วล่ะ ฝึกฝึกฝึกทุกวันแล้วเธอจะชำนาญไปเอง การฝึกนี้อาจจะเป็นการฝึกปฏิบัติ หรือนั่งสมาธิก็ได้นะคะ หรือใครที่แบบ บางคนสนใจในการที่แบบอ่านไพ่หรือทำคลิป YouTube หรือให้ความรู้หรืออะไรก็ตามอะค่ะ ต้องใช้การฝึกฝนเนาะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบแล้วรู้สึกว่ามันยากนะ ถ้าเกิดว่าชอบจิตวิญญาณภายในเรียกร้อง ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆ มันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับ เมื่อไหร่ที่เริ่มก้าว เมื่อไหร่ที่เริ่มลงมือทำมันจะง่ายเลยค่ะ แต่ หลักเกณฑ์สำคัญคือ เราต้องไม่ฝืน เราต้องมีความสุขกับสิ่งสิ่งนั้น มีความรักที่จะทำสิ่งนั้น มี passion กับมัน หาแรงบันดาลใจ หา passion ดึง passion ดึงความรักความสุขขึ้นมา แล้วสิ่งสิ่งนั้นมันจะออกมาดีเสมอนะคะ ได้เวลาออกไปสนุกกับเพื่อนๆแล้วล่ะ บางคนเนาะแบบเหมือนได้มีความกดดันตัวเองมากเกินไป บางทีแบบว่ากดดัน ตัวเองมากเกินไป แบบว่าหาเวลาไปพักผ่อนไปสนุกไปเที่ยวไปอะไรบ้างนะคะ เพื่อรีแลกซ์นะคะ หยุดคิดแล้วลงมือทำซะ ว้าว เรื่องที่สงสัยอยู่นั้นจริงๆแล้วก็ไม่จำเป็นต้องถามในสิ่งที่เธอก็รู้ว่าจริง บางอย่างเหมือนในใจของคุณน่ะ สัญชาตญาณของคุณน่ะ รู้อยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าเหมือนคุณกลับมาอยู่กับตัวเองใช่ไหม เหมือนแบบมันจะมีคำตอบในใจของตัวเองอยู่แล้วอะ บางทีคุณไม่ต้องไปหาคำตอบที่ไหนเลย คำตอบมันอยู่ในใจของคุณนั่นแหละค่ะ สุดท้ายนะคะ ความปรารถนาของเธอกำลังจะผลิดอกออกผล ทำต่อไปนะ เธอทำดีแล้ว ชัยชนะกำลังรอเธออยู่ ว้าว เซอร์ไพรส์มากๆ ทั้ง 8 ข้อความนี้นะคะ หวังว่าจะได้อะไร ได้ keyword อะไรไป แล้วทุกคนจะเข้าใจอะไรมากขึ้นนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ